แล้วเคยนอนนอนนอนคันลงหน่อย พ่อ
ดี ซี นี่ ผมใช้ไม่ได้แน่เลย
ไอ้ตัวนู้นผมก็ดีซีนะ
ไม่ผมใช้ไม่ได้แน่เลย
เสียพ่อเลยลูกนี้
ก็ก่อนอื่นก็สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ พบกับผมนะครับนานัทกบกระโดดเพชรบุรีนะครับ ก็วันนี้พามาออกนอกสถานที่นะครับนะนะ ก็มาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำนะครับอ่างเก็บน้ำวไลนะครับ
Okay.
แถว แถวปาละอูนะครับประจวบนะครับแถวประจวบ ก็วันนี้ก็ มาตีปลาช่อนแหละแล้วก็ใส่ดูคอกเผื่อมีคอกชะโดก็ตีชะโดนะครับนะนะ ก็ใส่เลาะตีชายข้างเอา นี่นะครับ มาตั้งแต่เจ็ดโมง จากท่ายางนะครับมาถึงนี่ก็ประมาณสองโมงนะครับ สองโมงนี่ก็สองโมงแล้วแดดค่อนข้างร้อนนะครับ ก็ไปติดตามผลงานรับชมกันนะครับนะนะว่าจะมีตัวให้นานาได้รับชมกันเปล่าไปติดตาม อุ้ย ตัวอะไรวะ หนูนานะครับนะนะ หนูนาตัวเบ้งเลย หนูนาหนูนา หนูนาตัวเบ้งเลยครับนะนะ มีนู่นแล้วนู่นแล้วนู่นแล้ว ตกใจเลย กัดแล้ว กัดใหญ่ด้วยอะ เสียดายเว้ย มันมาติด โดน เฮ้ย เขาจะโดน โดนจนได้ เหนื่อยเลยครับนะนะทริปนี้ หาตัวยากมาก ตอนนี้ผมอยู่ที่ นี่นะครับนะนะ กับเป็นไอดินมีเสียงนะครับเหยื่อทรายขนาด สองจุดห้า เซน ตอนนี้ผมอยู่ที่ อ่างเก็บน้ำเขื่อนวไลนะครับ พอดีมันเป็นเหมือนว่าที่ที่ว่า ทำการเกษตรนะครับเขาก็จะเอาน้ำจาก ที่ ในเขื่อนนะครับเอาเข้ามาเก็บนะครับผมเดินมาเจอพอดีเลยลองตีดู ได้ผลครับนะนะ เหยื่อทรายขนาด สองจุดห้า เซนไอดินไอดินมีเสียงวันนี้กัดสองรอบนะครับ สุดยอดครับนะนะฝากผลงานไว้ด้วยครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยมันนะครับ สายมันน้อยเกิน นี่ครับ ปล่อยมันไปปล่อยมันคืนสู่ธรรมชาติไป อืม กล้องเห็นปะ ไปนะครับ สุดยอดครับนะนะ